เธอชื่อเดียใช่ไหม
คุณฟ้ารู้ได้ไงคะ
คุณยังชอบมันอยู่ใช่ไหม
ฟ้าใจเย็น
คุณต้องไล่แม่นี่ออกไม่งั้นเราก็หย่ากัน
เอ้า
ไหน
ไม่มี
ไม่เห็นจะมีเลยเนี่ย
พอแล้ว
อะไรอะไรกับมึงเนี่ย ไอ้กัน เมาแล้วนะ แม่ แม่เป็นไรบ้าง แม่ครับ
การลูก
อะไร
ไม่ไปเรียนเหรอลูก
ไม่เกียรติ
แม่คะ ไม่ต้องเรียกแล้วค่ะ ถ้าเขาไม่อยากไป ก็ไม่ต้องไป
ดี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 
หมายความว่ายังไงอะลูก
เมื่อเช้าอาจารย์ที่ปรึกษาเรียกหนูไปพบ บอกว่าทางมหาลัย ไล่การออกแล้วค่ะ
อาจารย์น่ะมันเฮงสวยแม่งมันแกล้งกันน่ะ
แล้ว มีทางแก้ไขยังไงไหมลูก
ไม่มีค่ะ อาจารย์เขาให้โอกาสกันหลายครั้ง บอกว่ากันจะติด F แต่กันก็ไม่แก้ไขอะไรเลย
เธอก็เลยมาสมน้ำหน้าฉันถึงที่บ้านใช่ไหมล่ะ ถ้าจะมาแบบนี้ไม่ต้องมาไปกลับไปเลย
ไม่ต้องไล่หรอก ฉันแค่มาบอกข่าว ในฐานะคนที่เคยเป็นแฟนกัน
เคยเป็นอะไร เราก็ยังเป็นแฟนกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นแล้ว คนที่เตือนอะไรไม่ได้ ไม่ฟังใครแบบเธอ อยู่คนเดียวไปอ่ะดีแล้ว เราเลิกกันเถอะ
เออดี มาบอกเลิกกันในวันที่ฉันตกต่ำเนี่ย ผู้หญิงก็ไรวะ
ผู้หญิงโง่ไง โง่ที่คิดว่าเธอจะปรับปรุงตัว ฉันไม่อยากเป็นคนโง่อีกแล้ว พอกันที หนูกลับก่อนนะคะแม่
เออ จะไปก็ไปนะ ผู้หญิงหน้าจืดๆอย่างเธอหาอะไรก็ได้เว้ย โถ่เว้ย
แม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี เอ้ย พ่อกรณ์ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับแม่กรเองครับไม่ใช่พ่อเขาครับ อ้าวฟ้านี่แม่ตุ้มขายส้มตำอยู่ที่นี่พี่ชอบมากินมากเลยนะแต่หลังๆเนี่ยไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่ขี้เกียจเจอไอ้กันมันนะ
ใครเหรอคะกัน
กันก็เป็นรุ่นน้องของผมแล้วก็เป็นลูกของแม่ตุ้ม มันเรียนติด F หลายวิชาเลยจนมหาวิทยาลัยไล่ออกอ่ะแล้วแฟนก็มาทิ้ง แม่ครับนี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วมันยังไม่เป็นนิสัยอีกเหรอฮะ
แม่
พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
เหล้าหมดแล้วอ่ะขอตังค์ซื้อเหล้าหน่อย
พอสักทีเหอะลูกเลิกกินเหล้าได้แล้ว
ไอ้แม่ไม่ต้องมาสอนผมเลยแค่เอาตังค์มา ไหน
ไม่มีแล้วกันแม่ซื้อของหมดแล้วแม่ซื้อของ
ไหนอ่ะ โอ้ ยอยู่กระเป๋าไหนก็บอกมา
กันทำอะไรเนี่ย ไอ้กันหยุดไอ้กันมึงหยุดก่อนทำอะไรของมึงเนี่ย
อยู่ไหนแล้วตังค์อ่ะโอ้ยอย่ามาโยกตังค์มา
มันนี่เลยมันนี่
โยกตังค์มา
มันนี่เลยมันนี่
อะไร
อะไรกับมึงเนี่ย
กัน
ก็มึงเลวอย่างนี้ไงเดี๋ยวได้ทิ้งมึงไปเนี่ยฮะ รู้งี้ตอนนั้นกูไม่มึงคบกับเดียวหรอก
เอ้ย มาต่อยมันทำไม ฮะ
ไอ้หยุดไอ้กันหยุดก่อน
เอามาต่อยทำไม
หยุดกันแกเมาเลยนะเว้ยเมาเลยนะกันหยุดเลยไอ้กันหยุดหยุดเหรอฮะ
ไอ้ จริงเหรอ
มึงเมาเลยนะเว้ยหยุดเลย
ยังไง
ไอ้กัน เมาเลยนะ แม่ แม่เร็วไปโน่นเลยไปแม่ แม่เป็นไรบ้าง แม่ครับ แม่เป็นไงบ้างแม่ ฟ้าเรียกรถพยาบาลเร็ว แม่ แม่ แม่ครับ มึงเคยสำนึกมาไหมกัน ปล่อยแม่แก่ๆคนหนึ่งเนี่ยทำงานหาเงินให้มันกินเหล้าอ่ะ จนหมอบอกว่าแม่เป็นอัมพฤกษ์เพราะมึงคนเดียวเลยที่ทำร้ายแม่
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมผิดเองครับแม่ ผมทำให้แม่ต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงตัวเองใหม่ครับแม่ ผมจะไปหางานทำ ผมจะไม่กินเหล้านะครับ
ฉันไม่เชื่อหรอกเว้ย คนอย่างแกไม่มีทางทำได้หรอกกัน
ผมจะปรับปรุงตัวเองจริงๆครับพี่ พี่กรณ์ครับ พี่เปิดบริษัทนี้ครับ ให้ผมได้เข้าไปทำงานได้ไหมครับพี่
แล้วจะทำตำแหน่งอะไร แกมาเรียนไม่จบ ความรู้ก็ไม่มี อย่างดีก็เป็นได้แค่ยาม จะบอกอะไรให้นะ ฉันไม่รับแกเข้าทำงานหรอกเว้ย รู้ไหมเพราะอะไร เพราะคนไม่เอาถ่านแบบแกเนี่ย ฉันไม่ไว้ใจไง
แม่ต้องไม่เป็นอะไรนะครับ ผมจะปรับปรุงตัวเองจริงๆ
ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องร้องไห้นะ
ผมเสียใจนะแม่ ตอนนี้เงินทองเราก็ร่อยหรอ จะไม่เหลืออะไรแล้วนะแม่ งานผมก็ยังหาไม่ได้ แล้วต่อให้ผมหาได้ ผมก็ไม่กล้าทิ้งแม่ไว้คนเดียว
ไม่ต้องหางานนะลูก เราสร้างงานของเราเอง
ผมเรียนไม่จบแม่ แล้วก็ทำอะไรไม่เป็นด้วย
เปิดร้านส้มตำของแม่ต่อ
ผมทำไม่เป็นนะแม่
เดี๋ยวแม่สอนให้เอง
เราไม่มีเงินนะแม่
แม่มีทองอยู่เส้นหนึ่ง เอาไปขายนะลูก เป็นเงินก้อนสุดท้ายของเราแล้ว ทำให้ได้นะลูก
มาลองดูสักตั้งครับ
เริ่มจากการสับมะละกอก่อน อันดับแรกเลย ใส่พริกกับกระเทียม
เป็นไงแม่
อร่อยมากเลย
กัน ขอโทษนะคะ ส้มตำไทยพริก3 เม็ดค่ะ
ได้ครับ
พี่กรณ์คุณฟ้า มาลองชิมส้มตำสิคะ
อืม หอมมาเลย ขอลองชิมหน่อยนะ อืม อร่อยอ่ะ รสชาตินี่เหมือนกับส้มตำของแม่ตุ้มเลย
ส้มตำจานนี้กันเขาเป็นคนทำค่ะ
อะไรนะนี่เดียไปเจอกันมาเหรอ
พอดีเมื่อเช้าเดียไปพบลูกค้าแถวบ้านกัน แล้วก็เห็นว่ากันเนี่ยเขาเปิดขายส้มตำอยู่หน้าบ้านค่ะ
อื้อหือ <coughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะไอ้ขี้เมานั่นน่ะเหรอ
เธอชื่อเดียเป็นแฟนเก่าของกันเขาใช่ไหม
คุณฟ้ารู้ได้ไงคะ
นางนี่ใช่ไหม เป็นเพราะว่าคุณรับมันเข้าทำงาน คุณยังชอบมันอยู่ใช่ไหม
นี่ฟ้าใจเย็นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเรื่องของผมกับเดียมันจบไปนานแล้ว แล้วเมื่อก่อนผมก็เป็นคนชอบเดียเขาฝ่ายเดียว
นั่นแหละปัญหา ฉันไม่รอให้เรื่องมันเกิดขึ้นก่อนหรอกนะ คุณต้องไล่แม่นี่ออก ไม่งั้นเราก็หย่ากัน
เอ้า
คุณฟ้าจะไล่เดียวเหรอคะ
ทำไม มีปัญหาอะไร หรือว่าเธออยากจะใช้เต้าไต่หัวของฉัน
ฟ้า
เงียบปากไปเลย
เอ่อ รอให้เดียหางานที่ใหม่ก่อนไม่ได้เหรอคะ
เออนั่นน่ะสิ
ไม่ คุณต้องไล่ผู้หญิงคนนี้ออกวันนี้เท่านั้น
เอ้า เดีย พี่ขอโทษนะ
ส้มตำปูปลาร้า1นะครับ ข้าวเหนียว1ไก่ปิ้ง2โอเคเท่านี้นะครับทั้งหมด100ถ้วนพอดีครับ อีกประมาณ10นาทีนะครับเดี๋ยวพี่ให้วินมารับได้เลยครับ ครับขอบคุณมากครับ
กัน
เดีย
สบายดีไหม
สบายดี
แล้วขายดีไหม
ก็ ขายดีมากๆเลยแหละ เดียตอนนี้ ผมปรับปรุงตัวเองแล้วนะ แล้ว ผมก็มีอาชีพแล้วด้วย
เห็นแล้ว เมื่อบ่ายเดียก็มาซื้อแล้วรอบนึง
อ้าว เดียมาซื้อแล้วเหรอ
แต่เดียใส่แว่นดำใส่หน้ากากกันจำไม่ได้หรอก สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ะ
แม่สบายดีไหมคะ
สบายดีจ้ะ
เดีย แล้วเป็นไงบ้าง รสชาติส้มตำมันอร่อยเหมือนที่แม่ผมทำไหม
เหมือนมาก เธอเก่งมากเลยนะ ฉันดีใจด้วย
แต่กว่าผมจะคิดได้ ผมก็ทำบาปกับแม่ตัวเอง จนแม่ต้องกลายเป็นแบบนี้
แต่แม่ได้ลูกที่รู้จักคิดคืนมานะ
นั่นสิ ตอนนี้เธอเองก็มีงานทำแล้ว แต่ฉันนี่สิ ดันตกงาน เพราะว่าแฟนพี่กรณ์เขาหึง ก็เลยไล่ฉันออกจากงาน
มาทำงานกับกันสิ เขาอยากได้คนช่วยอยู่
จริงด้วย ทุกวันนี้ผมทำคนเดียวก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว ต้องปิ้งไก่วันละ30 กิโลไหนจะต้องสับมะละกอเองอีก แต่ คุณอาจจะไม่ชอบงานนี้ก็ได้นะ เพราะว่า มันเป็นงานที่ไม่มีเกียรติ
เกียรติของคนเราอยู่ที่ไหนหรอ สำหรับฉัน ไม่ว่าจะอาชีพอะไร ขอแค่เป็นคนดี ขยัน มีความรับผิดชอบ และรู้จักปรับปรุงตัว ก็มีเกียรติด้วยกันทั้งนั้นแหละ ที่ผ่านมา ชีวิตของเธอติด F แต่ในสายตาของฉันตอนนี้ เธอได้เกรด A แล้ว เพราะเธอไม่ยอมให้ชีวิตติด F ไง
ถึงเรียนไม่จบ ก็ประสบความสำเร็จได้ ถ้าไม่ทิ้งความพยายาม
ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ถ้าเป็นคนดี รู้จักปรับปรุงตัว ขยันและรับผิดชอบ ก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งนั้น อดีตจะเป็นยังไงไม่สำคัญ ขอให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
เราก็ยังเป็นแฟนกันอยู่นี่ไง
ไม่เป็นแล้ว คนที่ไม่ฟังใครใช่ไหม
ไม่เป็นแล้วคนที่เป็นเลย
โอเค วันนี้ฉันไม่อยากเป็นคนโง่อีกแล้ว ฉันไม่ทนแล้ว ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ ขอโทษโง่ที่คิดว่าเธอจะปรับปรุงตัว
พ่อกรณ์ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับแม่กรณ์ครับไม่ใช่พ่อเขาครับ
ไงล่ะ แค่นั้นแหละ แกก็พูดต่อสิ แกก็พูดต่อสิ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อผมหันคุยกับฟ้าใช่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  อ๋อ
นางนี่ใช่ไหม คุณรับมันเข้าทำงานเป็นเพราะคุณชอบมุน
หนูดึงต้นเหมือนบัตเตอร์
แล้ว ผมก็มีอาชีพแล้วด้วย
เห็นแล้ว เมื่อบ่ายเดียก็มาซื้อ แล้วรอบนึงบ่ายหรือเช้าคะบ่ายใช่ไหม